มาทอยเต่าแล้วนะพี่เนาะ
สวัสดีครับผม Halouis Home นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับทิ้งท้ายในชุดของ DBT01 นะครับ วันรุ่งขึ้นจะมี SS เข้ามานะครับ เราก็จะเจอ list ใหม่เรื่อยๆนะครับผม
เอาเลยพี่
ฝั่งซ้ายครับพี่โน้ตนะครับ สายเขียวครับผม ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาเสียพึทนะครับ SP ทั้งแฟมนะครับผม เขียวและเทานะครับ เรามาดูกันนะครับว่าใครโม้กว่ากันนะครับ
เอาเลยพี่
เมื่อกี้เจอพี่โน้ต Final Hill เอ้ยเจอนะ Over Trigger ไป เลยต้องให้เสียพึทมาแก้แค้นแทน
Skill ครับ
ครับ
ตัวสอง
ทิ้งออเดอร์หนึ่งนะพี่เนาะ
ใช่แล้วทิ้งไปเลย
ผิดอัน
เดี๋ยวขอปรับมุมกล้องขึ้นนิดนึงนะครับ
เลือกออเดอร์นะ
โอเค
ครับพี่
ไว้ใจไว้ใจ
อ้าวไอ้เหี้ยโทรศัพท์กูหาย
ได้ยินบิวพูดคำนี้ในรอบ50 ปี
อะไรเนี่ย
ดีพี่
เอาเลยเข้าเลย
ไม่ได้เอา iPad ไม่ใช่
โอ
โอ้โห้ ทำไมเนี่ยโอเคพี่
บิวเรียนอย่างนั้นเหรอบิว
ขออภัยพี่
เรียนออนไลน์
heal trigger ครับ
โอเคเจ้ากัน
เป็นไงล่ะ
ตอนนี้มี noise cancelling อย่างพี่เพิ่งซื้อมา
เจ้ากันเจ้ากันพี่
รู้จักพี่โน้ตหรือเปล่า
เหมือนกันเลย ผมก็เพิ่งซื้อมา
รู้จักพี่โน้ตไหม
Skill ครับเมื่อไลฟ์หยิบออเดอร์ขึ้นครับ
หยิบออเดอร์ขึ้นใช่ไหมพี่โอเคครับ
แต่ที่ไม่ชอบมันอย่างหนึ่ง ตรงที่ตัวมัน
คอครับ
ครับ
บังคับให้เครื่องเดียวไง มันไปเชื่อมเครื่องอื่นแล้วแม่งต้องมาเชื่อมใหม่ มันไม่เหมือนพวกนี้พวกไอ้
อ๋อลงมาบวก 5,000 ให้ถึง
AirPods แม่งกด
เป็นคิดว่าเป็นคนเดียว
ตัวไหนพี่
ตัวนี้ skill ครับ
โอเคครับ
มันต้องเป็นใช่ไหมมันมี trigger หนึ่งว่าเธอเชื่อมเครื่องเนี้ยต้องกดอีกรอบ
15,000โอเคพี่
ต้องกดอีกรอบใช่ไหม
Soul Blast ครับ ไอ้นี่บอกว่าชุบหนึ่งตัว
อ่า
ก็เลยบวก 5,000
ครับชุบตัวนี้เลยใช่ไหมพี่ถอด
ชุบตัวนี้เลยสปอร์ตตัวนี้ชุบตัวนี้แหละ
โอเคครับ โอเคพี่
ชีวิตมันได้แค่นี้แล้วพ่อหนุ่ม
โอ้
ตี15 van
ตัวนี้เท่ากับบวกเป็น
ไม่บวกครับ van ไม่บวกบวกแค่ rear guard เท่านั้น
อ๋อเฉพาะช่องกลางใช่ไหมพี่
ใช่ถ้ามีการใช้เวทมนต์ใน turn นี้จะบวกเฉพาะ rear guard
ตัวนี้จะเป็น15ตัวนี้
23
23 15ดูของแรมก่อน แวนใช่ไหมพี่โอเค พลังพี่
เจอเข้าครับ
18,000ครับนะพี่
อะไร18,000 15,000
ไม่เจอหรอกพี่
คีพลังครับ
โอ้ยของจริงเอาพลังอยู่เหมือนกันพี่
33ละไอ้28 ละโอเค
สองแดมนะพี่เนาะ พี่คีบหมดเลย
โอเคผ่านเลย เข้าไม่ได้แล้วไม่เข้าแล้วครับ โกงว่ะ
พี่อยากโกง
ดูแดมดิ
เขาสามแดมแล้ววะ
นี่นะพี่
ครับโซบาสครับจั่วครับ
ตัวมันบวก5,000ถูกไหมพี่
ครับ
มาจู่ปึ๊บ ทำยายไม่ได้เลย จริงๆมันทำได้นี่นาผมไม่ต้องเอาเข้าโซก็ได้ถูกไหมพี่ผมบูทธรรมดาก็ได้ก็ไม่ต้องจ่ายคอร์สแค่นั้นเอง
ถูกครับถูกครับ ครับ แล้วจะทำอะไรอ่ะ
ตีแวนพี่ตีแวนครับ
ไม่กาดอยู่แล้ว
15,000เนาะพี่เนาะ
บูทอีกเป็น 2-3ไม่กาด
23ครับ
คันหัวแล้วเนี่ย ชี้พลัง
พี่ก็ฮิวอีกอ่ะ
ชี้พลัง
ผ่านเลยพี่โอ้โห
ว่าเขา
เทิร์นจั่ว
ถ้าตีมาอย่างเงี้ย
แม่ง สีเสมอกันมากอ่ะสติ๊กเกอร์3ใบเหมือนกันหมดเลย6คู่มวย6คู่
skill ครับความหนึ่ง
ขุดใช่ไหมพี่
ขุดครับ
ครับตีแวนเป็น15,000อ๋อยังต้องบายก่อนใช่ไหมพี่
ใช่เพราะฉะนั้นประสานเวท
อันนี้คือบวกหน้า3
บวกหน้า10,000
บวกตัวที่ขุดไม่ได้ถูกไหมพี่
บวกตัวที่ขุดไม่ได้เพราะว่ามาทีหลัง
แต่พี่บวก3ตัวนี้ไปแล้วเก็ตอยู่พี่เอาเลยครับ
โอเค 10,000
ครับ
10,000 10,000
ครับไม่ได้พีไลน์อ๋อเพิ่งลงมาเข้าใจพี่ ถ้ากับตัวนี้ต้องถูกรีมูฟใช่ไหมพี่โอเคเก็ตครับ โอเคพี่
ไอตัวนี้ของอันนี้นะบวก5,000
ครับ
บายครับ
ครับ
อันนี้ลงหลุม
ไปพี่ครับภูมิใจ โอเคเก็ต
เมื่อมีการใช้เวทมีการเห็นการ์ดบายบวก5,000
ครับ
ไอ้นี่มีใช้เวทบวก2,000
เข้าใจพี่เอา2,000นี้เลยก็ได้พี่เพื่อความมัน หนักจริงๆ
10,000 20,000 3 33,000ครับแวนการ์ด
33,000โดนพี่
เช็คครับ second check แพ้ว่ะเฮ้ย
เอาฮิวถ้าได้ฮิว
คิวได้
พลังแวนนะพี่
เป็น20,000เนาะ
ครับ
10,000 20,000 30,000 38แวนการ์ด
38แวนการ์ด38ใช่ไหมพี่
ใช่
20,000ถึงอยู่ ตัวนี้เขาใช้เวทมา โดนพี่โดน
15,000 15,000 28,000 38,000ผ่านเลย
แล้วก็ ตัวไหนอ๋อตัวนี้ที่ไม่ต้องจ่ายคอร์สใช่ไหมพี่ นี่นะครับ ตัวไหนเก่งกว่ากันเนาะ ตัวนี้ตีแรงกว่าตัวนี้หมุนคอร์สได้ เอาตัวนี้ก็ได้พี่ที่ไม่มีโซลอยู่ ได้จ่ายค่าไล่ไม่ได้
เอาความหนึ่งขุดมาใหม่
ไม่เป็นไรพี่ก็ต้องคว่ำ
จ้าจ้า
แพงกว่า
จะโอ้เหรอโอเค
ไม่รู้เลยพี่มัน ตัดสินใจดูเฉยๆแป๊บนึงนะครับพี่ ก็ใช้ BT นะครับ ไม่มีโทเค็นใช้นี่ไปก่อนนะครับ
โทเค็นสายลุง
โอเคพี่จะตีแล้วครับ
รับเชิญ
10,000 นะ18,000กับอีก 8,000 26ถูกไหมพี่
คีตาย
เอาแค่นั้นเลยเหรอพี่
คิดว่าตัวเองเป็นเทพเจ้าแห่งความเผ็ด
ออกไปเยอะแล้วครับ 30,000พี่
28 skill ฮัตสึโด บวก5,000 5,000แล้วก็เอาขึ้นมือ
เอาขึ้นมือ
ผมจะเป็นคนพิชิตเองเลย
15,000กับ
23 23,000 28,000
23,000 23 หงายใบหนึ่งนะพี่นะ
พี่อัดวิดีโออยู่
ครับเชิญ
ไม่ได้เอาเข้าทรงหงาย
อย่าตะโกน
เล่นสายเวทไม่ได้จริงด้วยแย่แล้วน้องโน้ตแย่แล้วอื้ออื้อ
15แดมนะพี่
ความหนึ่ง
ประสาน
ไม่ประสานอ่ะ
โอเคพี่
60,000
13,000ตัวโอเคพี่
ไอ้นี่เห็นบาร์อยู่แล้วบวก 5,000ไอ้นี่มีการใช้เวทในเทอร์นี้บวก5,000
ครับ ครับ โอเคพี่
สามอันนี้28ครับแวนการ์ด
ไอตัวนี้ก็บวกเป็นบวก 2,000 ด้วยใช่ไหมพี่โอเค
บวก 2,000ครับผม
แวนเท่าไหร่พี่
บอสบอสบอมบอมแป๊บนึงถ่ายวิดีโอแป๊บเดียวอย่าเพิ่งโวยวาย
แวน 28
28
จะแพ้แล้วเนี่ย
พูดอย่างนี้ทันทีอ่ะ
ต้องเช็คฮิวถึงจะรอด
โอ้โหมันจะหิวได้ไงมือสี่
เอาเหรอลืมดู
28 2เช็คตายพี่
ท้าเขาเหรอ เฮ้ยวันนี้พี่โน้ตไม่ออกเว้ย
แย่เลยเนาะ
หมายความว่าคุณต้องกันข้างอยู่ด้วยนะ
ครับ
15 25 33แวน
33 4 4 3
43
15 13 28 38แวน
PG พี่
ผ่านเลยแพ้ละ
เช็ดเค อือหือครบ
เปิดตัวหน้าลายก่อนนะพี่
พี่ก็มายิงได้ทุกตาสิเนาะอ่ะยิงทนาย
เกรด ตัวไหนก็ได้พี่เอาเกรด3ก็ได้ นะครับ อะไรต่าง
ไม่เป็นไร
โซน่ามาก็แพ้แล้ววะ
ตีแล้วพี่ อูดตีแล้วกันครับ
เข้าครับกลับไม่ได้
18 28นะพี่เนาะ
28 บวก8
28บวก8 36
กูทำหน้าไลฟ์ด้วยไม่ใช่เหรอพี่
ก็เท่านี้เองพี่
ใช่
โอเคเข้าครับ
36
โอ้โห
ชี้พลัง
ไอ้โน้ตแม่ คนจริงวะยังไม่ได้ไม่ดูแล้ว
40,000แมนพี่
28ไอ้23โอ้ย ข้างเนี้ย
ข้างนี้เล็กกว่า 2,000 พี่
43
38 38พี่ เพราะข้างนี้ 40,000 ข้างนี้เล็กกว่า 2,000 38
การ5,000 23 38โอ้ไม่พอว่ะ อ่ะพีจีไปใบหนึ่งก่อนใบนั้นต้องปล่อยฮิว
โอเคพี่ตามนั้นเลยพี่38
ตาย
โอ้โห สุดยอด
ขาดไป5,000
พี่พึกแก้แค้นให้ผมได้สำเร็จนะครับผม <laughs> ฝาก
ฟุกครับฟุกอันนี้เช็คขี้โม้มาก
<laughs> พอกัน ฝากกดติดตามช่อง Halouis Home ไว้ด้วยนะครับแล้วแต่ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปเราจะเจอรีวิวที่ เป็นส่วนผสมของ SS นะครับผม Special Set ที่จะมาพรุ่งนี้นะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณนะครับ